ติดต่อโฆษณาได้ที่เต่าถ่าน esport@gmail.com เรียกได้ว่าก็ได้ฤกษ์ระเบิดศึกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน ROV Pro League 2026 Summer ที่ต้องบอกว่าการแข่งขันฤดูกาลนี้ครับมันก็เริ่มเข้มข้นตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับเพราะกลายเป็นว่ามีทีมมานอกสายตาอย่างทีม Solyx ที่สถาปนาพร้อมจะเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์ด้วยการปราบ 2 ทีมใหญ่แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนขณะเดียวกันนะครับกับทีมไฟส้ม Full Sense เรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็โชว์ฟอร์มสมราคาทีมแชมป์เก่าไล่อัดคู่แข่งแบบเกมศูนย์จนผงาดนำจ่าฝูงตั้งแต่ week แรก อย่างไรก็ตามนะครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ทำให้กลายเป็น Talk of the Town ของวงการ ROV บ้านเรา คือประเด็นความพ่ายแพ้นัดเปิดสนามของทีมเบคอนไทม์ซึ่งจากความพ่ายแพ้นี้ครับนับว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ 4 ปีของทีมเบคอน ซึ่งก่อนที่จะไปดูช่วงควันหลงหลังเกมนะครับ Taotran Esports เราพาเพื่อนๆนะครับไป recap ผลการแข่งขันในสัปดาห์แรกกันแบบรวดเร็ว เปิดหัวคู่แรกของฤดูกาลนะครับด้วยทีมแชมป์เก่าทีม Full Sense ปะทะน้องใหม่แชมป์ TPL อย่างก็อตจิเช็คซึ่งแม้ก็อตจิเช็คนะครับจะสู้กับ Full Sense ได้ดีในบางเกม แต่สุดท้ายนะครับทีมน้องใหม่เนี่ยก็ยังต้านความเก่าเก่งของ Full Sense ไม่อยู่นะครับพวกเขาพ่ายแพ้ไป0-3 โดยหนึ่งในไฮไลท์ของคู่นี้นะครับคือในเกมที่ 3 เนี่ยทีมไฟส้มมีการส่งน้องโคด้ากีฟมีคิด pro player สาวลงสนามแทนอเกสซิฟในตำแหน่ง mid lane ด้วยนะครับสำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของแอดเอิร์ธรับคะแนนโหวต 82%คู่ต่อไปนะครับอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ Solyx นะครับที่มีไมล่าอดีต jungle ชุดแชมป์ของเบคอนไทม์จะนำทัพทีมใหม่โคจรกับทีมเก่าเบคอนไทม์ที่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เช่นกันก่อนเริ่มฤดูกาลโดยผู้เล่น5ตัวจริงทั้งคู่นะครับ Solyx เนี่ยนำทัพโดยไมล่าไอปอดโปดีบูมอาคาเป้และโฟซาเวตด้านเบคอนไทม์นะครับนำทัพด้วยกัปตันทีมคนใหม่ Kimsensei มาร์กี้โอปา โบนัส และ alawin ซึ่งผลของคู่นี้นะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยต่างผัดกันนำผัดกันตาม โดยเป็นเบคอนไทม์นะครับที่เป็นฝ่ายพลิกขึ้นนำจนได้ match point มาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับเบคอนไทม์เนี่ยพวกเขาไม่สามารถปิดเกมได้ในเกมที่ 4 โดยในเกมที่ 4 และเกมที่ 5 นะครับกลายเป็นเกม one side ของทีม Solyx เกมที่ 4 เนี่ย Solyx ใช้เวลาไม่ถึง 15 นาที สกอร์ kill 11-1 และเกมที่ 5 นะครับ Solyx เนี่ยก็ไล่อัดเบคอนไทม์10 นาทีเป๊ะๆ พร้อมจัดหนักแบบ perfect game สกอร์ kill 5-0 Solyx นะครับเฉือนชนะเบคอนไทม์ไปด้วยสกอร์ 3-2 สำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของดีบูม carry ของทีม Solyx คู่ต่อไปนะครับ big match ในวันเสาร์ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้โค้ช TaoX ผู้เล่นระดับตำนานผันตัวมาเป็นโค้ชต้องโคจรปะทะกับกระต่ายข้างเอรีนาของโค้ชไต่ TNK โดยบุรีรัมย์นะครับมี AlmondP ผู้เล่น jungle คนใหม่นำทัพ พร้อมสมทบด้วย4ผู้เล่นเดิมอย่างริกกี้นูนุเดี่ยววี่และลิตเติ้ลบอยขณะที่อีรีนานะครับยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมพิชูคิวคิว น้องแบงค์ SRY และนีแกน ส่วนเคนเคนผู้เล่นดาวรุ่งยังต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรอง ซึ่งผลของคู่นี้นะครับต้องบอกการมาของโค้ชเต่าเอ็กเป็นการนำเข้าสไตล์ใหม่ๆ เสริม macro ให้กับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์จริงๆนะครับ เกมแรกและเกมที่2เนี่ยแม้จะเล่นกันเกินกว่า 20 นาที แต่ทั้ง 2 เกมนะครับเป็นบุรีรัมย์ที่เป็นฝ่าย control เกมแทบทั้งหมด ซึ่งแม้เกมที่ 3 ครับอีดีน่าจะมีจังหวะเถียงมาบ้าง แต่ช็อตตัดสินในนาทีที่ 11 นะครับเป็นบุรีรัมย์เอาชนะ fight ตรงเลนกลาง ก่อนเดินเข้าไปจบเกมปราบอีดีน่าขาดลอย 3-0 สำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของ AlmondP รับคะแนนโหวตถึง 97.7% ข้ามไปดูการแข่งขันในวันอาทิตย์กันต่อนะครับ เปิดหัวคู่ได้ด้วยทีมรวมดาวรุ่ง มังกรน้ำเงินไฮด้าต้องปะทะกับเบคอนไทม์ที่เพิ่งพ่ายแพ้มาในแมตช์แรก ไฮด้านะครับนำทัพด้วยเอพิวพีโซคิว KTS โมซัตและซีนอน ขณะที่เบคอนไทม์นะครับยังใช้ line-up เดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผลของคู่นี้นะครับแม้เปิดหัวมาเกมแรกเนี่ยไฮด้าจะสามารถถอดป้อมทั้ง 3 ทางของทีมเบคอนไทม์มาได้ก่อน แต่ดูเหมือนว่าการที่พวกเขาเนี่ยเล่นเยอะเกินไปกลายเป็นดาบสองคมไฮด้าครับเสียผู้เล่น 2 คนใน fight นี้ ซึ่งทันทีทันใดนะครับเบคอนไทม์เนี่ยก็ตัดสินใจดันสูงกลับ ก่อนพวกเขานะครับจะพลิกกลับมาจากการได้ God พลิกขึ้นนำไฮด้าไปก่อน 1-0 โดยหลังจากโดนทักแรงไปในเกมแรก เกมที่ 2 และเกมที่ 3 นะครับเบคอนไทม์ฟื้น พวกเขาใช้เวลาเกมละ 8 นาทีเศษๆอัดไฮด้าขาดลอยนะครับ 3-0 เกมสำหรับ Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของโอปา carry ตัวเก่งของทีมเบคอนไทม์นะครับรับคะแนนโหวต 37.3%โดยตั้งแต่เปิดลีกฤดูกาลนี้มานะครับโอปาเนี่ยเหมาไปแล้วถึง 4 จาก 5 MVP ของผู้เล่นเบคอนไทม์คู่ต่อไปนะครับบิ๊กแมตช์ของวันนี้ 2 ทีมที่เพิ่งกำชัยชนะมาในแมตช์แรก บุรีรัมย์ที่นำทัพโดยโค้ชเต่าเอ็กปะทะกับ Solyx ที่นำทัพโดยโค้ชเนทเฟิร์สวันซึ่งผลของคู่นี้นะครับกลายเป็นว่า Solyx ได้ประกาศสักดาพร้อมเป็นหนึ่งในทีมรุ้นแชมป์แบบเต็มตัว โดยกว่าจะรู้ผลของคู่นี้เนี่ยต้องตัดสินกันแบบ full series โดยเป็นทัพปราสาทสายฟ้านะครับได้ขึ้นแท่นเก็บ match point มาได้ก่อนจากการขึ้นนำ2-1 แต่ในเกมที่ 4 นะครับ Solyx เนี่ยก็ได้ทีเด็ดจากเอเนของ iPod Pro พาอัดขาดนะครับตีเสมอเป็น 2-2 และในเกมที่ 5 นะครับต้องบอกรูปเกมเนี่ยยัง 50-50 แต่เป็น Solyx นะครับที่ได้จังหวะฉาบฉวยได้เฉียบคมกว่า พวกเขานะครับอาศัยจังหวะการไล่ position สูงในเลนล่าง ก่อนเล่นจังหวะฉาบฉวยเข้าไป God Slayer อย่างรวดเร็ว ซึ่งพวกเขาใช้ประโยชน์จากการได้ God ตัวนี้ เดินหน้าพร้อม Vanguard แซงปิดเกมชนะบุรีรัมย์ไปด้วยสกอร์ 3-2 ซึ่ง Player of the Match ของคู่นี้นะครับตกเป็นของไมล่า jungle ตัวเก่งทีม Solyx นั่นเองนะครับ คู่ปิดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ Tenacity ที่ได้ Erez กลับบ้านเก่าอีกครั้ง ต้องลงสนามแมตช์แรกของซีซั่นนะครับ ด้วยการเจอศึกหนัก ดูกับทีมแชมป์เก่าอย่างไฟส้ม Full Sense Tenacity นะครับออกสตาร์ทโดยมี Erez ประจำการในตำแหน่ง jungle ดีฟ็อกซ์ในตำแหน่ง support เฟกเพย์ตำแหน่ง mid lane จักรพรรดิตำแหน่ง offlane ส่วนตำแหน่ง carry นะครับพวกเขาเลือกใช้ปาทานเหนือเจ้าภูมิ ขณะที่ Full Sense นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ยึด5ผู้เล่นตัวเก่งต่อ ซึ่งผลของคู่นี้นะครับแม้ช่วง 10 นาทีแรกของเกมจะเป็น Tenacity นะครับได้เปรียบเรื่องพื้นที่ แต่จากการพ่ายแพ้ fight ตรงเลนกลาง fight เดียว Full Sense ดึงความได้เปรียบกลับมาหมด ก่อน fight ตัดสินกลางแม่น้ำช่วงนาทีที่ 15 กลายเป็น Full Sense นะครับเอาชนะ fight นี้ และเดินเข้าไปปิดบ้านขึ้นนำไปก่อน 0 เกมที่ 2 นะครับ เกมนี้ Tenacity เนี่ยก็เริ่มต้นได้ดีกว่าอีกครั้ง พวกเขาเนี่ยสามารถถอนป้อม Full Sense 3ทางไปตั้งแต่นาทีที่ 13 แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากจังหวะชิง God Slayer กลายเป็นทีม Full Sense นะครับที่เข้าไปถมแย่งมาได้แบบสวยงาม ซึ่ง God ตัวนี้นี่เองนะครับพาทุกๆอย่างกลับมาเท่ากัน Full Sense เสีย 3 ทางไปแล้ว ทีนี้ถึง Tenacity เสีย 3 ทางบ้าง ก่อนจังหวะตัดสินนะครับเป็น Tenacity นะครับที่พยายามฝ่าโซนเข้าไปแย่ง God ตัวที่ 2 จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ fight ไปซะเอง Full Sense นะครับขึ้นนำไปแล้ว 2-0 และเกมที่ 3 นะครับ Full Sense เนี่ยก็ได้ทีเด็ดจากฉีของแอดเอิร์ธคว้า MVP พา Full Sense ปิดเกมสุดท้ายในเวลา 16 นาที 59 วินาที ซึ่งจากชนะของทีมแชมป์เก่า Full Sense เนี่ย Tenacity 3-0 ก็ทำให้พวกเขานะครับครองตำแหน่งจ่าฝูงแบบโดดๆ จากผล game difference ที่ดีที่สุดของลีกจ่าฝูง Full Sense นะครับแข่ง 2 แมตช์มี 2 คะแนน game difference บวก 6 อันดับที่2นะครับเป็น Solyx Esports กับผลงานปราบ 2 ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเบคอนไทม์และบุรีรัมย์พวกเขาแข่ง 2 แมตช์มี 2 คะแนนเช่นกัน แต่ game difference บวกอยู่ 2 อันดับที่ 3 นะครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 2 แมตช์มี 1 คะแนน game difference บวก 2 อันดับที่ 3 ร่วมนะครับเป็นเบคอนไทม์แข่ง 2 แมตช์มี 1 คะแนน game difference บวก 2 เช่นกัน อันดับที่ 5 นะครับเป็น KOG King of Gamer ครับยังไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์แรก อันดับที่ 6 นะครับมีถึง 4 ทีมร่วมกันนะครับ Tenacity ไฮด้าอีรีนาและก็อตจิเช็คพวกเขาทั้ง 4 ทีมนะครับต่างลงสนามไปทีมละ 1 แมตช์แต่ยังไม่มีแต้มเหมือนกันนะครับ game difference ติดลบอยู่ 3 สำหรับการแข่งขัน RoV Pro League นะครับถ้าไม่รวมซีซั่นปัจจุบันก็แข่งขันมาแล้วทั้งหมด 16 ซีซั่น ซึ่งพิเศษนิดนึงนะครับ 3 ซีซั่นหลังสุดตั้งแต่ RoV Pro League 2024 Winter มันก็ได้เกิดแชมป์หน้าใหม่ขึ้นมาแล้ว 2 ทีมด้วยกันนะครับ นั่นก็คือทีม eArena และทีม Full Sense โดยฤดูกาลนี้นะครับแม้แชมป์อย่าง Full Sense เนี่ยจะยังเป็นเต็งจ๋าในมุมมองของใครหลายๆคน แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าหลาย ๆ ทีมเนี่ยก็เริ่มพัฒนาฝีมือให้อยู่ระดับใกล้เคียงกันแล้ว ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีม Solyx ที่พวกเขาเนี่ยผงาดโชว์ฟอร์มปราบ 2 ทีมใหญ่อย่างเบคอนไทม์และบุรีรัมย์ใน week แรก โดย Taotran Esports นะครับผู้ด้วยความเคารพต่อตัวผู้เล่นนะครับแฟนๆใน community RoV หลายคนก็มองว่าขุมกำลังผู้เล่นของทีม Solyx นะครับคือการรวมตัวของเหล่าผู้เล่นสำรองจากทีมใหญ่ๆ แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดนะครับเพราะดูเหมือนว่า head coach ของทีม Solyx อย่างเฟิร์สวันตั้งใจคัดผู้เล่นสเปคนี้อย่างไมล่าไอป๊อตโบหรือดีบูมเข้ามาสู่ทีม เพื่อต้องการใช้แรงกระหายพิสูจน์ตัวเอง เป็นแรงผลักดันในการพาทีม Solyx เป็นแชมป์ซึ่งผลงานจากสัปดาห์แรกนะครับถือว่าโค้ชเนทเฟิร์สวันเนี่ยจูนทีมได้อย่างกลมกล่อมทีเดียวนะครับโดยไม่แน่เนี่ยเราอาจได้เห็นวลีจูนติดตบหมดเกิดขึ้นจริงในฤดูกาลนี้ก็เป็นได้นะครับซึ่งอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของทีม Solyx นะครับคือต้องจับตามองการเจอกับทีมเต็งหนึ่งของฤดูกาลนี้อย่างทีม Full Sense ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ โดย RoV Pro League ฤดูกาลนี้นะครับมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 9 ทีม แน่นอนนะครับทีมแรกที่เคยสัมผัสการคว้าแชมป์มาแล้ว ก็คือแชมป์ก็อย่างทีม Full Sense นะครับแชมป์ล่าสุดเนี่ยคือ RoV Pro League 2005 Winter ทีมที่2นะครับทีมที่คว้าแชมป์โปรลีกมามากที่สุดอย่างเบคอนไทม์แชมป์สุดท้ายของพวกเขาคือ RoV Pro League 2003 Summer บุรีรัมย์นะครับแชมป์สุดท้ายเนี่ยคือ RoV Pro League 2020 Summer eArena นะครับแชมป์สุดท้ายเนี่ยคือ ROV Pro League 2005 Summer ขณะที่ KOG King of Gamer ครับแชมป์สุดท้ายของพวกเขาเนี่ยต้องย้อนกลับไปใน ROV Pro League ซีซั่นที่ 3 ตอนนั้นเนี่ยยังใช้ชื่อเก่า Toyota Diamond Cobra อยู่เลย ด้าน Talon นะครับที่ตอนนี้แปลงร่างเป็น Tenacity ถ้าเรานับบริษัททีมต่อมาด้วยจากชื่อเก่า พวกเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์ครั้งสุดท้าย คือใน ROV Pro League 2024 Summer ทีม Bacon Time กันต่อ ที่ต้องบอกว่าผลงานในสัปดาห์แรกของพวกเขานะครับอาจจะดูไม่แย่มากนัก แต่ถ้าเราเอาผลงานนี้นะครับไปวัดกับมาตรฐานเดิมของทีม Bacon Time ถือว่าพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 2022 เลยทีเดียวโดยใน ROV Pro League 2022 Summer นะครับ Bacon Time ที่เพิ่งเปลี่ยน jungle จากเกสเซอร์มาเป็น AlmondP พวกเขาเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการพ่ายแพ้ทั้ง 2 แมตช์ใน week แรก อย่างไรก็ตามนะครับ Bacon Time ผลงานแย่แค่สัปดาห์เดียว สัปดาห์ต่อๆมานะครับพวกเขาคืนฟอร์มกำชัย 16 แมตช์รวดยันจบฤดูกาลจนคว้าแชมป์ ROV Pro League ฤดูกาลนั้นไปในท้ายที่สุดสำหรับผลงานปัจจุบันของ Bacon Time นะครับความพ่ายแพ้ต่อทีม Solyx ใน week แรก ก็ต้องบอกว่ามีแฟนเกมมากมาย รวมถึงแฟนคลับของทีม Bacon Time ที่ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่ต่างพุ่งเป้าวิพากษ์วิจารณ์ไปที่การทำงานของ head coach ของทีมอย่าง Artie โดยมีแฟนเกมมากมายนะครับเข้าไปร่วมวิพากษ์วิจารณ์ในเพจ Bacon Time กว่า 1,000 คอมเมนต์พวกเขาต่างพุ่งเป้าโจมตีว่าความพ่ายแพ้ต่อทีม Solyx ครั้งนี้เป็นความรับผิดชอบของโค้ชอย่าง Artie ที่ draft ฮีโร่ในเกมที่ 4 และเกมที่ 5 ได้มีดีพอ ซึ่งมีแฟนเกมบางคนนะครับวิจารณ์แรงมองว่า draft ฮีโร่ของ Artie ใน 2 เกมท้าย คือ draft ระดับ rank Diamond เท่านั้น อีกทั้งนะครับจากการโดน Solyx อัดแบบ perfect game ในเกมสุดท้าย ความเห็นในช่วงออกอากาศของนักพากย์อย่างคุณซันวอลนะครับก็มองว่า draft เกม 5 ของ Artie เนี่ยเป็นเกมที่ draft ได้ลำบากที่สุดในซีรีส์นี้เพราะเป็น draft ที่เปิดแผนไวและเป็น draft ที่เล่น in game ได้ยากอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเบคอนไทม์โค้ช Artie เนี่ยก็กลับมาคืนฟอร์มสำเร็จ โดยเก็บแต้มจากไฮด้าไปแบบ clean sheet 3-0 เกม ซึ่งการแข่งขันใน week ที่ 2 สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเบคอนไทม์ก็เตรียมจะเจออีกหนึ่งบทพิสูจน์ครั้งสำคัญ เมื่อพวกเขาจะต้องโคจรพบกับ Tenacity ที่มี Erez และต้องเจอกับบุรีรัมย์ที่มีโค้ชเต่าเอ็กและ AlmondP นำทัพ ซึ่งจากการเตรียมจะเจอกับคนคุ้นเคย ในช่วงสัมภาษณ์หลังจบเกมกับไฮด้านะครับ MarkKy และโอปา ก็ส่งสารแบบแซวๆไปถึงบรรดาเพื่อนเก่าแบบตลกๆว่าให้ระวังวิญญาณหมูอาฆาต
ทั้งสองทีมเลยครับว่าระวังคิมเซนเซไว้ครับผม
เออ จ้อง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 กล้องนี้
ระวัง Kimsensei ไว้นะครับผมสองทีมเลย
เอ้ย สองทีมเลยเหรอ
พี่เต่ากับพี่เต้อะระวังโดนพี่คิมไว้
เออ อุ๊ยระวัง
พี่คิมแบบเขาบอกมาเลยว่าแบบจะจัดหนักเลย
สั่นหนักเลยเหรอคะ
ครับผม
มากกี้ล่ะคะ
ก็ฝากถึงเต่าเต้ม่อนเดียวครับ
เอ้ย
ก็ระวังหมูไว้นะครับ
เอ้ย
วิญญาณหมูมันอาฆาต
วิญญาณหัวอาฆาตเฮ้ยแต่นี้ว่าคุณเป็นสโลแกนได้อยู่นะแฮชแท็กวิญญาณหัวอาฆาตน่ารักมากๆเขาก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันมาก่อนนั่นแหละก็แซวเล่นนะคะเจอ
ครับผม ใช่ครับ <laughs>
ซึ่งสำหรับอนาคตของตัว MarkKy เองที่แฟนๆเบคอนหลายคนนะครับกำลังให้ความสนใจเรื่องระยะสัญญาของเขากับทีม และกลัวว่าเบคอนไทม์เนี่ยจะปล่อยซูเปอร์สตาร์คนนี้ออกจากทีมไปแบบคนอื่นๆแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ MarkKy เนี่ยคือ iconic ของทีมเบคอนไทม์ไม่แพ้กับตัว Kimsensei เลย ซึ่งแน่นอนนะครับมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เบคอนไทม์จะอยากปล่อยตัว MarkKy ออกไป อีกทั้งนะครับดูเหมือนว่าตัว MarkKy เองเนี่ยก็ยังดูมีความสุขในการอยู่ภายใต้เบคอนไทม์อีกด้วยนะครับซึ่ง Taotran Esports เราเชื่อว่าการต่อสัญญาของ MarkKy เนี่ยมีแค่ช้าหรือเร็วเท่านั้นนะครับใครที่กลัวหรือแอบหวังให้ MarkKy ย้ายทีมเปอร์เซ็นต์นั้นๆนะครับแทบจะไม่มีเลยนั่นเอง โดยอีกหนึ่งควันหลงของทีมเบคอนไทม์นะครับที่หลายคนให้ความสนใจ คือเรื่องสตาฟโค้ชปริศนาที่นั่งอยู่ในห้อง technical room ของทีมเบคอน ซึ่งข้อมูลเท่าที่ Taotran Esports ไปสืบทราบมานะครับหรือว่าสตาฟโค้ชที่นามคนนี้นะครับจะเป็น analyst คนใหม่ของทีมเบคอนไทม์นั่นเองแต่จะถามว่าทำไมเบคอนไทม์ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการออกมา ถ้าให้ Taotran Esports เราเดาเล่นๆนะครับคาดว่าพวกเขายังอยู่ในช่วงทดลองงานนะครับถ้าผลงานการทำงานน่าพอใจเชื่อว่าเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวมีประกาศออกมาอย่างแน่นอน ซึ่งอีกหนึ่งสตาฟโค้ชคนใหม่ของฝั่งเบคอนนะครับก็เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเฮดฮอกที่เข้ามาดูแลทีม RV แทนไม้ที่ถูกจับโยกไปคุมทีม MOBA อีกจักรวาลด้านฝั่งทีมไฟส้ม Full Sense นะครับจ่าฝูงตารางหลังผ่านสัปดาห์แรกโดยเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยสร้างเสียงฮือฮาตั้งแต่นัดเปิดสนามเลยนะครับ โดยทันทีนะครับที่ Full Sense ทิ้งห่างก็อตจิเช็คด้วยสกอร์ 2-0 ทีมไฟส้มนะครับก็จัดการถอด mid lane ดีกรี Final MVP อย่างแกสซีฟและส่งน้องโคด้ากิฟเมคิดกัปตันทีมชาติไทยทีมหญิงให้ลงมาเล่นแทน โดยตามรายงานที่เราได้รับมานะครับดูว่าการเปลี่ยนตัวน้องโคด้าสู่สนามจริงในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แผนที่คิดหน้างานแต่อย่างใดนะครับแต่มันนะครับเป็นความตั้งใจของพวกเขาตั้งแต่มีการเจรจาดึงกิฟมีคิดเข้าร่วมทีมตั้งแต่ตอนแรกเลย ซึ่งถ้าเรานะครับนับเฉพาะแค่ยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่านมาสู่เวทีโปรลีกและไม่นับการแข่งขันเวทีนานาชาติและลีกอื่นๆ น้องโคด้านะครับจะกลายเป็นผู้เล่นหญิงคนที่ 2 ของไทย ต่อจากยิลิเจนะครับที่ได้สัมผัสการแข่งขันในเวทีโปรลีกสนามจริง อย่างไรก็ตามนะครับเธอก็สร้างสถิติใหม่เช่นกันพอน้องโคด้าจะกลายเป็นผู้หญิงคนแรกนะครับที่ได้ลงสนามแล้วสัมผัสชัยชนะในเวทีโปรลีก ปิดท้ายคลิปวันนี้กันครับ ตามธรรมเนียมเนี่ยกับการประกาศ2รางวัลยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์และกับช่วงเต่าถ่านมาเจิม ไปเริ่มกันที่ 2 รางวัลยอดเยี่ยมสัปดาห์กันก่อนนะครับ กับรางวัล Team of the Week นะครับที่คัดเลือกทีมงานเต่าถ่าน e-sport ตำแหน่ง jungle ยอดเยี่ยมนะครับเราขอมองไปที่ไหมล่าจากทีม Solyx ตำแหน่ง carry นะครับขอมองไปที่ดีบูมจากทีม Solyx ตำแหน่ง support นะครับเป็นโนอาจากทีม Full Sense ตำแหน่ง mid lane นะครับเป็นเอกสิบจากทีม Full Sense และตำแหน่ง offlane นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เป็นแอดเอิร์ธจากทีม Full Sense นั่นเองขณะที่รางวัล Player of the Week นะครับรางวัลนี้เนี่ย Taotran Esports ขอจิ้มไปที่ไมล่า jungle จากทีม Solyx นั่นเองนะครับโดยถ้าเราคำนึงถึงปัจจัย การที่ไมล่าเนี่ยตกเป็นตัวสำรองไม่เคยได้สัมผัสสนามจริงตั้งแต่ RoV Pro League 2005 Winter และตัวเขาเนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มโหดด้วยการพาต้นสังกัดปราบ 2 ทีมอย่างเบคอนไทม์และบุรีรัมย์มันก็เป็นผลงานที่มองข้ามไม่ได้นะครับทีนี้ครับปิดท้ายกับช่วงเตาถ่านมาเจิม โดยซีซั่นนี้นะครับการแข่งขัน RoV Pro League เนี่ยจะทำการแข่งขันถึง 4 วันต่อสัปดาห์เลยนะครับไม่รอช้าครับไปเริ่มเจิมที่คู่แรกในวันพฤหัสเมื่อทีมน้องใหม่ก็จิเช็คต้องดูกับทีม KOG King of Gamer ครับที่ week แรกยังไม่มีคิวลงสนาม คู่นี้นะครับเราขอจิ้มไปที่ KOG จะชนะก็จิเช็ค 3-1 คู่ที่2นะครับโซลิกของ First One พวกเขานี่ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าซีซั่นนี้ไม่ได้มาเล่นๆอัด 2 ทีมอย่างเบคอนไทม์และบุรีรัมย์โดยแบบนี้เนี่ยทำศึกใหญ่กับอีน่าต่อ พวกเรานะครับยังขอจิ้มไปที่ Solyx จะชนะอีเลน่าสัก 3-1 การแข่งขันในวันศุกร์นะครับมี 2 คู่เช่นกัน คู่แรกนะครับขอเจอไปที่แชมป์เก่า Full Sense น่าจะไม่มีปัญหานะครับจะชนะไฮด้า 3-0 คู่2นะครับแม้ Tenacity จะโดน Full Sense ปราบมาใน week แรก แต่แมตช์นี้นะครับถ้าเทียบกันปอนต่อปอนยังมองว่า Tenacity นะครับยังเหนือกว่า KOG ขอจิ้มไปที่ Tenacity นะครับจะชนะ KOG 3-1 ด้านวันเสาร์นะครับเปิดหัวด้วยทีมน้องใหม่ก็จิเช็คดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเราคิดว่าบุรีรัมย์นะครับยังเหนือกว่าก็จิเช็คอยู่พอสมควรนะครับเจอไปที่บุรีรัมย์จะชนะก็จิเช็ค 3-0 คู่ต่อไปนะครับบิ๊กแมตช์เช่นกันอีเลน่าปะทะ Full Sense โดย Full Sense เนี่ยมี pace เกมไวเป็นสไตล์ที่อีลีน่าดูจะไม่ชอบนักนะครับยังขอเจอไปที่ Full Sense จะชนะอีลีน่า 3-0 คู่สุดท้ายนะครับไฮไลท์ของวันเสาร์เมื่อ Erez นะครับจะนำ Tenacity เจอกับทีมเก่าเบคอนไทม์เชื่อว่าแบบนี้นะครับจะมีแรงกระตุ้นที่ไม่มีใครอยากแพ้แน่นอน ฟอร์มใน week แรกนะครับต่างไม่เนี้ยบกันทั้งคู่ แต่ถ้าให้เราถัดอีสปอร์ตเราจิ้มนะครับเรายังมองว่าเบคอนไทม์จะเฉือนชนะเทนไปสัก 3-2 นะครับปิดท้ายในวันอาทิตย์นะครับคู่แรกเนี่ยอีลีน่าเจอโปรแกรมหนักมาแล้ว 3 แมตช์ติดซึ่งแมตช์นี้นะครับเจอกับ KOG ซึ่งเราขอเจอไปที่อีลีน่าจะชนะ KOG 3-0 คู่ต่อไปนะครับมังกรน้ำเงินไฮด้าต้องเจอกับทีม Solyx ที่พิสูจน์ตัวเองในสัปดาห์แรกมาแล้วนะครับแน่นอนนะครับคู่นี้มองไปที่ Solyx จะปราบไฮด้าไป 3-0 และคู่สุดท้ายของ week ที่2นะครับบิ๊กแมตช์เมื่อบุรีรัมย์ของโค้ชเต่าเอ็กจะต้องดูกับเบคอนไทม์ทีมเก่าของเขาที่มีโค้ชอตินำทัพซึ่งวัดกันในเรื่องจุดเด่นของผู้เล่นทั้งคู่นะครับมีดีคนละแบบคาดว่าผลลัพธ์เนี่ยน่าจะตัดสินกันที่ draft และแผนที่เตรียมมาต่อถัดอีสปอร์ตนะครับเราขอเจอไปที่บุรีรัมย์จะเฉือนชนะเบคอนไทม์ไปด้วยสกอร์ 3-1 และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันนะครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆดูฟอร์มของแต่ละทีมในสัปดาห์แรกกันไปแล้ว คิดว่าทีมไหนเนี่ยพอจะมีลุ้นในการล้มบัลลังก์ของทีม Full Sense บ้าง Solyx บุรีรัมย์ Tenacity เบคอนหรือทีมไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคิดอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องฐานอีสปอร์ตด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ